สวัสดีครับพี่น้องครับนี่คือเสียงจากศิษยาภิบาลนะครับ พี่น้องครับชีวิตของเราซึ่งเป็นลูกของพระเจ้านั้นเราปรารถนาที่จะเห็นความยุติธรรมในสังคมในชีวิตในประเทศชาติในโลกของเรานั้นเป็นสิ่งที่ดีครับ เพราะว่าอะไรครับเพราะว่าพระองค์พระเจ้าของเรานั้นทรงยุติธรรม และพระองค์ไม่ลำเอียงครับแน่นอน พระองค์ทรงชอบธรรมพระองค์ทรงบริสุทธิ์ และพระองค์ทรงรักพวกเรานั้นเท่าเทียมกัน ดังนั้นการใฝ่หาความยุติธรรมหรือความชอบธรรมความเป็นธรรมนั้น จึงเป็นการใฝ่หาคุณลักษณะของพระเจ้าอย่างหนึ่ง คุณลักษณะของพระเจ้าที่เราเรียนรู้ไปตลอดทั้งสัปดาห์นี้ก็คือพระองค์ทรงยุติธรรมเราต้องมีความเชื่อมั่นอย่างนั้น และ คุณลักษณะอย่างหนึ่งของพระเจ้าซึ่งเราเรียนรู้ในสัปดาห์นี้ ซึ่งเรียกว่าความยุติธรรมนั้นทำให้เราต้องรักความยุติธรรมครับ และการรักความยุติธรรม และพยายามที่จะสร้างประสบการณ์หรือพยายามที่จะมีประสบการณ์ในสิ่งที่เป็นธรรมหรือยุติธรรมมากขึ้นสำหรับทุกคนก็เป็นแต่สิ่งดีครับเป็นสิ่งดี ถ้าจะถามว่า พระเจ้าต้องการอะไรจากเรา ในพระธรรมมีคาบทที่6ข้อที่8นะครับ พระเจ้าต้องการอะไรกับเรา ในพระธรรมมีคาบทที่6ข้อที่8ได้บอกว่ามนุษย์เอ๋ย พระองค์ได้บอกท่านแล้วว่าอะไรดี และพระองค์ต้องการอะไร จากคนของพระองค์ครับ พระเจ้าต้องการอะไรจากเรา ไม่มีอย่างอื่นครับเพียงแต่ให้เรากระทำความยุติธรรม รัก สัจจะกรุณา และดำเนินชีวิตอย่างถ่อมใจไปกับพระเจ้า ผมจะเชิญมา ใน เวอร์ชัน2011 นะครับโปรดฟังพระวจนะของพระเจ้า มนุษย์เอ๋ย พระเจ้าทรงสำแดงแก่เจ้าแล้วว่าอะไรดี และพระเจ้าทรงประสงค์อะไรจากเจ้า นอกจากให้ทำความยุติธรรม และให้รักความเมตตา และให้ดำเนินชีวิตไปกับพระเจ้าของเจ้าด้วยความถ่อมใจ มี3ให้นะครับ พระเจ้าต้องการให้เราทำอะไรมี3ให้ให้แรกก็คือให้ทำความยุติธรรม ให้ที่2คือให้รักความเมตตา และให้ที่3ก็คือให้ดำเนินชีวิตไปกับพระเจ้าด้วยความถ่อมใจ3ให้นี้ อย่างแรกเลยครับมาก่อนเลยครับสำคัญเลยครับก็คือความยุติธรรม ที่เราพยายามจะหาอยู่ เราหาจากพระเจ้าแน่นอนครับ พระเจ้าของเราทรงไว้ซึ่งความยุติธรรมเสมอมีแต่เราครับที่ไม่ค่อยยุติธรรมหรือมนุษย์ที่พระเจ้าสร้างขึ้นมาทำสิ่งอยุติธรรม อยุติธรรม ฉะนั้นพระเจ้าเรียกร้องให้เราซึ่งเป็นลูกของพระองค์ประชากรของพระเจ้ากลับคืนสู่ความยุติธรรม พี่น้องครับนั่นคือสิ่งที่เราเองนั้นจะต้องเรียนรู้ในการมีชีวิตอยู่ร่วมกันกับคนอื่น ขอให้เราที่จะมองคนอื่น อย่างน้อยก็เท่าเทียมกับเราครับ ขอให้เรารักเพื่อนบ้านเหมือนรักตัวเอง รักคนอื่นอย่างน้อยก็เทียบเท่าหรือเท่าเทียมเท่ากันกับ ที่เรารักตัวเอง นั่นคือหลักการแห่งพระวจนะของพระเจ้าครับ ฉะนั้นมุมมอง ที่สมดุลในเรื่องของความยุติธรรม ในชีวิตของพวกเรานะครับ เราจำเป็นต้องยอมรับว่า ชีวิตนั้นไม่ยุติธรรมในโลกนี้ครับ ชีวิตไม่ยุติธรรมในโลกนี้ แต่ เรามีคำมั่นสัญญาและเราสามารถที่จะยึดในพระสัญญาของพระเจ้าได้ ว่าเราจะทำสิ่งที่ถูกต้องที่สุดในการพยุงไว้ซึ่งความยุติธรรม และ การพึ่งพาพระเจ้าอย่างมั่นคงจะนำมาซึ่งความยุติธรรมอาจจะไม่มาก ก็น้อยในโลกนี้เกิดขึ้นได้ และมีวันหนึ่งครับ เราเชื่อมั่นในพระสัญญา คำพยากรณ์ของประกาศก และพระวจนะของพระเจ้า พูดถึงว่ามีวันหนึ่งในอนาคตพระเจ้าจะทำทุกสิ่งให้ถูกต้องชอบธรรมยุติธรรมและเป็นธรรม ฉะนั้นพี่น้องครับ เราต้องใฝ่หาความชอบธรรม เราต้องใฝ่หาความยุติธรรมนะครับ และในเวลาเดียวกันเราต้องมีสมดุลที่เรามองความอยุติธรรมที่เกิดขึ้น ความไม่ชอบธรรมที่เกิดขึ้น ในโลกนี้ และเราจะมองทะลุไปจนทั้ง ใน โลกภายหน้าคือหลังจากที่พระเจ้าได้ครอบครองโลกใบนี้แล้วชีวิตที่เราไปอยู่กับพระองค์แล้วแน่นอนครับความยุติธรรมความชอบธรรมความเที่ยงธรรม 100% เกิดขึ้นได้อย่างแน่นอน มีบทความจาก Christianity Today ได้บรรยายถึงว่าทำไมสิ่งเลวร้ายถึงเกิดขึ้นกับคนดีได้ยังไง ท่านไมเคิล คอเรนเขียนนี้ครับว่า ทำไมพระเจ้าผู้รอบรู้ และรู้รอบ และทรงฤทธานุภาพถึงขนาดยอมปล่อยให้สิ่งเลวร้ายเกิดขึ้นกับคนดี และเราต้องเปลี่ยนคำถามนะครับว่าทำไมพระเจ้าผู้รอบรู้ผู้ทรงรอบรู้และฤทธานุภาพทุกประการ จึงยอมปล่อยให้สิ่งดีๆเกิดขึ้น กับคนชั่ว พูดง่ายๆครับก็คือสิ่งที่เราได้เห็นกันและพูดกันเสมอว่าคนดีได้ ดีมีที่ไหนคนชั่วได้ดีมีถมไป และถ้าหากสิ่งนี้เกิดขึ้นกับพวกเราหรือคนที่เรารู้จักหรือเรารัก เราก็อยากจะรู้จริงๆนะครับว่าทำไมพระเจ้าถึงปล่อยให้สิ่งนี้เกิดขึ้นกับคนที่ฉันรักเกิดขึ้นกับฉัน ทำไมพระเจ้าไม่หยุดยั้งความเจ็บปวดนี้ไว้และช่วยฉัน พี่น้องครับท้ายที่สุดแล้วบางครั้งเราก็พบกับความทุกข์ทรมานแสนสาหัสนะครับ เราจะทำไงตอบสนองต่อสิ่งนี้ได้อย่างไร ผมอยากจะใช้เวลาสั้นๆสรุปความคิดของไมเคิลคอเรนครับ ประการแรกครับ สภาวะนิรันดร์นั้นทำให้เกิดความแตกต่างระหว่างความยุติธรรมและความอธรรม คนที่ไม่เชื่อพระเจ้านะครับ เขาก็จะเห็นว่าโลกนี้มีแต่ความอยุติธรรม nothing is fair ในขณะที่คนที่เชื่อพระเจ้าและเชื่อในชีวิตนิรันดร์นั้น เรารู้ว่า everything will be fair ทุกอย่างจะเข้าสู่ความชอบธรรม ความเที่ยงธรรม ความยุติธรรมอย่างแน่นอน อันนี้คือประการแรก ประการที่2ครับ เวลาที่คนเรานั้นได้รับความอยุติธรรม หรือความเลวร้าย ความทุกข์ยากลำบาก ความเจ็บปวด เราต้องรู้ว่าความเจ็บปวดนั้นปลุกเราให้ตื่นขึ้น เข้าหาและพึ่งพาพระเจ้าครับ อันนี้คือประการที่2 ประการที่3ครับ พระเจ้าให้อิสระในการเลือกให้กับลูกของพระองค์ เรามีอิสรภาพนะครับ เรามีเสรีภาพ เรามีเจตจำนงเสรี หรือที่เรียกว่า free will ในระดับที่จะเป็นประโยชน์ต่อเราที่พระเจ้ากำหนดไว้แล้ว พี่น้องครับ การที่เรามีอิสระในการเลือกทำให้เรารู้ว่าเราสามารถที่จะตอบสนองต่อพระเจ้า ผู้เป็นเจ้าของชีวิตของเรา พระเจ้าผู้ทรงสร้างเรา พระเจ้าผู้มีพระคุณบุญคุณมากมายในชีวิตของเรา เมื่อพระเจ้าให้เราพบกับความทุกข์ยากลำบาก ให้เราพบกับความอยุติธรรม ให้เราพบกับหลายๆสิ่งหลายอย่างที่เราไม่พอใจ เราไม่ชอบทำให้เราสามารถตอบสนองต่อพระองค์ได้อย่างอิสระ และด้วยเหตุนี้เองทำให้เรารู้ว่าการที่คนคนหนึ่งโดยเฉพาะยิ่งโยบนะครับ หรือพวกเราใครบางคนนั้นที่ยังคงดำรงอยู่ในความศรัทธาในพระเจ้านั้น เขาไม่ใช่ถูกบังคับ เขาไม่ได้ถูกจัดฉาก แต่เขาสามารถที่จะเลือกพระองค์ได้ เพราะเหตุที่พระองค์ได้ทรงเลือกเขาไว้แล้ว และเขาได้สำแดงเจตจำนงเสรีภายใต้ขอบเขตที่พระเจ้ามอบให้กับเขา ในการเลือกพระองค์ และประการต่อไปนะครับ ก็คือประการสุดท้ายคือพระเจ้านั้นแสวงหาและจะพบได้ ในกรณีที่เราเองนั้นรู้สึกว่าพระเจ้าไม่ยุติธรรม พระเจ้าไม่เที่ยงธรรม พระเจ้าอยู่ที่ไหน เป็นนะครับให้เรามั่นใจว่าพระเจ้าเมื่อเราแสวงหาพระองค์เราจะพบกับพระองค์ได้อย่างแน่นอนครับ และสิ่งนี้ได้เกิดขึ้นในประวัติศาสตร์ทั้งในพระคัมภีร์ทั้งในประสบการณ์ส่วนตัวของผู้ที่ติดตามพระเจ้าด้วยความสัตย์ซื่อ เรากำลังถูกทดสอบนะครับ และมารซาตานนั้นแปลการทดสอบจากพระเจ้าให้มาเป็นการล่อลวงที่ทำให้มนุษย์นั้นตกมาในความบาป น่าเสียดายและน่าเสียใจเป็นอย่างมากครับเพราะหลายคนก็ไม่สามารถที่จะ แสวงหาพระเจ้าได้ในความทุกข์ยากลำบาก เพราะเหตุที่เขาปฏิเสธพระเจ้าไปเสียก่อน พี่น้องครับพระวจนะของพระเจ้าได้ทำให้เรารู้ว่าพระคัมภีร์บอกว่า พระเจ้าบอกว่า เมื่อเราแสวงหาพระองค์เราจะพบกับพระองค์ แน่นอนครับในช่วงเวลาแห่งการทดสอบทดลองล่อลวง ไม่ว่าเราจะใช้คำไหนนะครับมันก็คือการ ยากลำบากความเจ็บป่วยความเจ็บปวด สิ่งอะไรต่างๆที่ไม่พึงประสงค์เกิดขึ้นกับเรา แน่นอนครับมันจะกลายเป็นอะไร อาจจะเป็นการทดสอบเป็นบททดสอบที่เราจะผ่านได้ หรือสำหรับบางคนอาจจะเป็นบทล่อลวงที่เป็นกับดักทำให้เขานั้นตกลงในหลุมพรางของมารซาตานและพ่ายแพ้ ไม่ว่าจะเป็นฝ่ายใดก็แล้วแต่พี่น้องครับหากเราแสวงหาพระเจ้าพระเจ้าจะช่วยเราครับ หากเราพึ่งพาพระองค์ พระองค์ก็จะ สำแดงพระองค์ให้ปรากฏ เราสามารถที่จะอยู่กับความทุกข์ยากลำบาก เราสามารถที่จะผ่านพ้นความตายไปสู่ชีวิตได้ เราสามารถที่จะยังคงรักษาความศรัทธาของเราไว้ได้ แน่นอนครับนั่นคือสิ่งที่พระเจ้าประทานให้ครับ เราเลือกได้ก็จริง แต่พระเจ้าอยู่เบื้องหลังทุกสิ่งทุกอย่าง ขอพระเจ้าทรงนำชีวิตของพวกเรานะครับ ให้เราได้รับรู้รับทราบ ถึงประโยชน์ของความทุกข์ยากลำบากประโยชน์ของความเจ็บปวด ประโยชน์ของความอยุติธรรมที่เกิดขึ้น ทำให้เรารู้ว่ายังมีความยุติธรรมหลงเหลืออยู่ และในที่สุดความยุติธรรมจะกลืนกินความอยุติธรรมเสีย และในที่สุด พระเจ้าก็ปกครองโลกนี้ด้วยความยุติธรรมเที่ยงธรรมชอบธรรม อย่างแน่นอน ให้ร่วมใจกันอธิษฐานครับ ข้าแต่พระบิดาเจ้า ด้วยความเชื่อในพระวจนะของพระองค์ และจากประสบการณ์ที่พวกข้าพระองค์ทั้งหลายมีความสัมพันธ์กับพระองค์ และจากการยืนยันของพระวิญญาณบริสุทธิ์ พระองค์เจ้าข้าขอทรงโปรดช่วยให้ข้าพระองค์ทั้งหลายได้ยึดมั่น ในพระสัญญาของพระองค์ที่ไม่มีวันเปลี่ยนแปลง และมั่นใจศรัทธาเชื่อมั่นใน พระลักษณะของพระองค์ที่พระองค์ไม่ผันแปร พระองค์ทรงเป็นอย่างไรในอดีตพระองค์ทรงเป็นอย่างนั้นในปัจจุบัน พระองค์ทรงทำอย่างไรกับชีวิตของโยบ สำหรับพวกข้าพระองค์หลายบางท่านบางคนพระองค์ก็ทรงกระทำเช่นเดียวกัน และขอพระเจ้าได้ทรงโปรดประจักษ์ ให้ข้าพระองค์หลายประจักษ์พระองค์ ให้ข้าพระองค์หลายได้สัมผัสกับพระองค์ให้ข้าพระองค์หลายมีความสัมพันธ์สนิทแนบแน่น หรือฟื้นพันธสัญญาที่พระองค์ได้ทรงโปรดประทานให้ ขอทรงโปรดรื้อฟื้นความรักดั้งเดิมที่พระองค์ได้ทรง ประทานให้กับข้าพระองค์ทั้งหลายด้วย ขอมอบชีวิตของข้าพหลายเป็นเครื่องบูชาถวายกับพระองค์อีกครั้งหนึ่งในวันนี้ ขอการทรงนำของพระองค์มาถึงชีวิตของข้าพทั้งหลาย โปรดปกป้องให้ข้าพหลายได้ปลอดโรคปลอดภัยปลอดจากสิ่งชั่วร้ายทั้งปวง ได้ว่าพระชำนาญฤทธิเดชพระสิริเป็นของพระองค์แต่ผู้เดียว กราบทูลอธิษฐานในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้า อาเมน พบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้สวัสดีครับ
วันที่ใจข้าบอบช้ำ ขอมอบทุกถ้อยคำเพื่อร้องสรรเสริญพระองค์ เพราะความรักที่มั่นคง และฤทธิ์อำนาจพระองค์ดำรงครอบครองไม่เปลี่ยนแปลงไป ดูยากเย็นสักแค่ไหน ข้าวางใจในพระสัญญาที่เป็นนิรันดร์ ข้ายังหายใจทุกวัน ได้เห็นพระพรนับพันพระองค์เที่ยงตรงไม่แปรผันไป ข้าเป็นมนุษย์ที่แสนอ่อนแอแต่พระเจ้าทรงยิ่งใหญ่ ด้วยรักพระองค์ทรงฉุดข้าไว้ พระองค์ยกข้าขึ้นให้เดินได้ต่อไป ข้าไม่หวั่นไหวพร้อมเจอเรื่องราวทุกอย่างแม้วันที่ยากลำบากไม่เห็นใครเคียงข้างพระองค์ทรงนำข้าพ้นไป พระองค์เสริมกำลังให้ใจข้ามั่นคงเพราะพระองค์ข้าจึงเผชิญพรุ่งนี้ได้พระองค์เป็นความหวัง เป็นชัยชนะครอบครองอยู่เป็นนิจ ตลอดไป ดูยากเย็นสักแค่ไหน ข้าวางใจในพระสัญญาที่เป็นนิรันดร์ ข้ายังหายใจทุกวัน ได้เห็นพระพรนับพันพระองค์เที่ยงตรงไม่แปรผันไป ข้าเป็นมนุษย์ที่แสนอ่อนแอแต่พระเจ้าทรงยิ่งใหญ่ ด้วยรักพระองค์ทรงฉุดข้าไว้ พระองค์ยกข้าขึ้นให้เดิน ได้ต่อไป ข้าไม่หวั่นไหวพร้อมเจอเรื่องราวทุกอย่างแม้วันที่ยากลำบากไม่เห็นใครเคียงข้างพระองค์ทรงนำข้าพ้นไป พระองค์เสริมกำลังให้ใจข้ามั่นคงเพราะพระองค์ข้าจึงเผชิญพรุ่งนี้ ได้พระองค์เป็นความหวัง เป็นชัยชนะ ครอบครองอยู่เป็นนิจ ตลอดไป พระองค์ยกข้าขึ้นให้เดินได้ต่อไป ข้าไม่หวั่นไหวพร้อมเจอเรื่องราวทุกอย่างแม้วันที่ยากลำบากไม่เห็นใครเคียงข้างพระองค์ทรงนำข้าพ้นไป พระองค์เสริมกำลังให้ใจข้ามั่นคงเพราะพระองค์ข้าจึงเผชิญพรุ่งนี้ ได้พระองค์เป็นความหวัง เป็นชัยชนะ ครอบครองอยู่เป็นนิจ ตลอดไป